เอาถ่ายคลิปหน่อย ไอ้ว่า
ว้า
วันนี้มาเซ็นงานใหญ่นะครับพรีเซนเตอร์10
ว
ปี
<laughs> ตลอดชีพ
ตลอดชีพ
เอานี่มากัน
เร็วๆนี้นี่เขาจะเอาโตเกียวไปออก on tour ประเทศลาวไม่ใช่หรอ
ใช่ เจอกันแน่นอน
เอาไปแนวโคตรคือเป็นแสนเป็นล้าน
อันนี้
FC เยอะมาก
นิติวุฒิลูก
ใช่ไหม
ใช่เขารู้จักหมดเขาบอกอยู่
สอง เดี๋ยวตัว
นะลูก ผู้รับมอบหมาย
ผู้รับมอบหมาย จากค่าย
พระเอกไงได้นี่ปีนาเนี่ยโชว์300,000 400,000แล้วโชว์หนึ่ง
ให้มันเป็นเต็งไงแต่โชว์
คนใหญ่
ควรจะไงขึ้น
โอเคครับ
ๆตอนนี้นาฬิกาฮัดแล้วแขนเริ่มเขียว
ซิกแพคต้องมา
เดี๋ยวตอนนี้
โอ้ย ดูใส่ซิกแพค
เดี๋ยว ว่าอุตส่าห์เก็บความลับไปตั้งโดน
เขาไปว่ายน้ำอยู่หรออยู่อะไรนะ
เจ๊ไฟทำความแตก
อ๋อ ไม่ใช่เจ๊ไปอะไรนะ
ครับผม
เจ๊อะไร
เดี๋ยว
เจ๊หงบอกเจ๊ไฟ
หมาย ยิงหมายเลขหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
เมียประธานาธิบดี
เฮ้ยเดี๋ยวผิดหมองเด้อสิบอก
โอ้
เอามาอีกฉบับหนึ่งมีสำรอง
มีเหรอผิดเหรอ
ผิด
โอ้ยอัดคลิปแล้วโดนอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไม่มีอีกมี สำรองไว้อะไร
กี่แก้วแล้วคะนี่
ไม่ได้กินเลยวันนี้เลี้ยงลูก
เออ
นี่สัญญาอะไรเนี่ย
พวงมะนาว
สัญญาโอนลูก
เป็นลูกบุญธรรมเหรอ
เปลี่ยนซองมาเลย
ส้วมครับส้วมเนี่ย
ตรงนี้
บ่มีประเด็นหูเด้ว่ามันยังสิ เจไปเปิดเมื่อนั้น
บอลู
ครับผม
แผ่นหลังนี่แผ่นหลังเนี่ยเครื่องบินจอดได้
กันนำเลย โอเค เรียบร้อย อันนี้พูดให้ ไปเส้นอีกคนหนึ่ง
น้องเบนก็ได้นะเบนเซียน
เป็นก็ได้เป็น
มีเสียค่าอย่างมัน
อ่ะ
ฝึกนะอะไรพ่อเลย
เอาเดี๋ยวก็บอกว่าเอียก็บอกว่า
ผมเปล่าผมเปล่า
ใครสอนนี่
ไม่แซมไม่แซม
เอ อ
เก่งมากอาจจะเหมือนดักมาเรื่องนิดนึง
เป๊ะฮะ
อาจจะเหมือนดักมาเรื่องนิดนึง
โอเคเริ่ม
ไป นั่งตอนมาเนี่ยไปนั่งน้ำมันบอก
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เอายืนถ่ายดีกว่า
ยืนตรงนู้นไหม
ยืนตรงไหน
เอาไปจักปี
ฮะตลอดชีพ
เกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้น
โอ
เกิด้
ยเอาไปหลายๆมัน ซ้ำกันเหรอเด้ออะไรกันได วันนี้เป็นวันดีนะครับพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์อะไรนะ
สบู่ดานิ
ข้ามประเทศเหรอ
ข้ามประเทศ
ขายลูกข้ามชาติ
ขายข้ามชาติ
ขายข้ามชาติ เป็นพรีเซนเตอร์แล้วสามารถพูดเต็มที่เต็มปากเต็มคำ แบรนด์ดานี สบู่ดานีนะครับผม
ประจำตัวเลย
ประจำตัวเลย สบู่ยูรินะครับผม สามารถซัพพอร์ตได้เต็มปากเต็มคำแล้ว
ใช่ครับ ฝากไปนำเด้อพี่น้องครับผม นี่เต็มนี่แล้วเด้อ เดี๋ยวสิน้อยอกน้อยใจ รอบนี้มาพ้อกันเลยกับบอสบิ๊กนะครับผม
นี่ แล้วจะเรื่องอะไรอ่ะ
เอา เขาสิน้อยใจว่า เป็นลูกไปเป็นลูกไอ้บอสเฟรม ไม่ใช่ลูกบอสบิ๊ก ลูกทั้งคู่พี่น้องนะครับผม กระจายงานช่วยกันนะครับผม กระจายงานกระจายแบบอันนี้ซอยกัน
ป๊าด ยินดีกับน้องยูริโตเกียวมิวสิคเด้อจ้าแม่ๆ เซ็นสัญญาสบู่ดานิก เขาฮ้องว่าเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอุดหนุนกันเด้อ อุดหนุนสบู่ดานิกของบอสเฟรม น้องยูริโตเกียวมิวสิคเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เก่งหลายเด้อ ลูกชายแม่ๆ ได้เป็นพรีเซนเตอร์พู้นเด้อจ้า เอ้า ได้ยินข่าวว่าบอสเฟรม คันขายสบู่ได้ฮอดล้านก้อนบ่ หรือ 3 ล้านก้อนนี่ล่ะ เพิ่นจะซื้อบ้านให้น้องยูริเป็นหลังพู้นเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นโพสต์น่ะ ฟ้าวๆ ไปอุดหนุนกันเด้อจ้าแม่ๆ แล้วก็ยินดีกับน้องยูรินำเนาะ บักหล่าได้เป็นดารา เป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวแล้วลูกเอ้ย เก่งคัก เก่งคัก